ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะครับ ตอนนี้มีตึกใหม่เอี่ยมแห่งหนึ่งที่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นเอ่อจุดเช็คอินสุดฮิตของหนุ่มสาวชาวลาวไปแล้วเรียบร้อย
อืม
แย่งกันไปถ่ายรูปอวดลงโซเชียลกันใหญ่เลย คำถามคือตึกนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วข้างในมันมีอะไรที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้ขนาดนั้น
เปิดประเด็นได้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะภาพของคนหนุ่มสาวที่ไปถ่ายรูปเช็คอินเนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญเลย
ครับ
มันบอกเราตั้งแต่แรกเลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีที่น่าเบื่อ หรือแบบไกลตัวอยู่ในห้องแลบที่เข้าไม่ถึง
ใช่ใช่
แต่มันคือสิ่งที่จับต้องได้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปในเวียงจันทน์ไปแล้วด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากบทความที่เขาไปเยี่ยมชมศูนย์นี้มา เป็นทีมจากกระทรวงเทคโนโลยีของลาวกับกลุ่มธุรกิจจากกวางซีประเทศจีน
ค่ะ
ที่ไปดูงานกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง เป้าหมายของเราวันนี้คือทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เลยว่า ศูนย์นี้มันคืออะไรกันแน่ มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ยังไง แล้ววิสัยทัศน์ที่เขาตั้งเป้าไว้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของลาว แล้วก็อาจจะทั้งภูมิภาคไปได้ขนาดไหน
พร้อมเลยค่ะ คิดว่าเรื่องเนี้ยมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่ตึกสวยๆ แน่
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มจากภาพแรกที่บทความเล่าให้ฟังกันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ คณะผู้แทนระดับสูง เดินเข้าไปในศูนย์เทคโนโลยี เอ ไอ แห่งนี้
ๆ ค่ะ
สิ่งที่เขาคาดหวังอาจจะเป็นหุ่นยนต์หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ล้ำๆ แต่เปล่าเลยครับ คนแรกที่ออกมาต้อนรับ กลับเป็นผู้หญิงชาวลาวคนหนึ่ง ชื่อนางสาวเซียซือ
ซึ่งโปรไฟล์ของเธอคนนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในคนคนเดียว
มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ เพราะบทความเล่าว่า เธอเป็นคนลาวแท้ๆ ที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในกวางสีประเทศจีน
อืม
แล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำงานที่ศูนย์นี้ได้แค่ สอง เดือนเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ
แค่สองเดือนเอง
เธอสามารถ present เทคโนโลยี เอ ไอ สุดซับซ้อนของศูนย์ได้อย่างคล่องแคล่วเป็นไฟ ทั้งภาษาลาวและภาษาจีนเลย เอาละเรามาแกะเรื่องนี้กันหน่อย การที่เขาเลือกคนรุ่นใหม่ชาวลาวโปรไฟล์แบบนี้มาเป็นด่านหน้ามันบอกอะไรเราบ้างคะ
มันบอกเราทุกอย่างเลยค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการวางหมากที่ฉลาดมาก
ครับ
มันคือสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของการร่วมมืออย่างแท้จริง ลองคิดดูสิคะ ถ้าคนที่มาต้อนรับเป็นวิศวกรชาวจีนที่พูดภาษาอังกฤษ หรือใช้ล่าม มันก็จะเป็นแค่การนำเสนอเทคโนโลยี
อ๋อ ใช่ใช่
แต่การให้คนลาวที่เข้าใจวัฒนธรรมทั้งสองฝั่งเป็นคนอธิบาย มันเปลี่ยนความรู้สึกไปเลย มันคือการบอกว่านี่ไม่ใช่เทคโนโลยีของเราที่เอามาตั้งไว้ในบ้านคุณ แต่นี่คือเทคโนโลยีที่เราจะสร้างและเป็นเจ้าของมันไปพร้อม ๆ กับคุณ
เหมือนกับว่าตัวตนของเธอคือสะพานเชื่อมที่มีชีวิตเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตึกหรือโครงสร้างพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
แต่เป็นคนที่เชื่อมสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันจริง
ถูกต้องค่ะ เธอคือ Human Bridge ที่ดีที่สุด การที่เธอสามารถอธิบายเรื่องยากๆ ให้คนชาติเดียวกันฟัง ด้วยภาษาเดียวกันได้ มันทลายกำแพงความกลัวหรือความรู้สึกว่าเทคโนโลยีเป็นเรื่องไกลตัวไปได้เยอะมาก
ครับ
มันทำให้โครงการนี้มีความเป็นของคนลาวมากขึ้นทันที ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกลับไปที่ประเด็นแรกของเราที่ว่าทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นจุดเช็คอินยอดฮิต
อ่า จริงด้วย พอศูนย์มันมีหน้าตาที่เป็นมิตรและเข้าถึงง่ายแบบนี้ คนรุ่นใหม่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งได้ไม่ยาก
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ศูนย์คอมพิวเตอร์ของรัฐบาลที่ดูน่าเกรงขามอีกต่อไป
สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับนโยบาย แต่กำลังซึมลึกลงไปในระดับวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่จริงๆ
อืม
บทความใช้คำว่า หนุ่มสาวเหล่านี้ได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่ดึงดูดใจจาก เอ ไอ ของจีนอย่างแท้จริง การที่พวกเขายอมรับและเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับสถานที่แห่งนี้ มันคือการสร้างความคุ้นเคยและความรู้สึกเชิงบวกกับเทคโนโลยีในระดับรากหญ้า
ครับ
ซึ่งสำหรับโครงการระยะยาวแล้ว การสร้างฐานการยอมรับในกลุ่มคนรุ่นใหม่นี่แหละค่ะ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
เข้าใจเลยครับ มันคือการทำซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการสร้างประสบการณ์จริง โอเค งั้นจากเรื่องของคนที่เป็นสัญลักษณ์ ตอนนี้เรามาดูโครงสร้างที่เป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่า เบื้องหลังของศูนย์แห่งนี้ ใครเป็นคนลงทุนสร้าง และมันมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ยังไงบ้างครับ
ผู้ลงทุนและก่อสร้างคือกลุ่มการลงทุนกวางซี หรือกวางซี Investment Group ค่ะ
ครับ
พื้นที่ก็ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร อาจจะฟังดูไม่ใหญ่โตมาก แต่บทบาทของมันนี่สิคะ ที่สำคัญกว่าขนาดหลายเท่า
ทำไมต้องเป็นกลุ่มการลงทุนจากกวางซีครับ มีความพิเศษอะไรหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ กวางซีคือมณฑลทางตอนใต้ของจีน ที่มีชายแดนติดกับเวียดนาม และเป็นเหมือนประตูของจีนสู่ภูมิภาคอาเซียนมาโดยตลอด
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงอย่างลาว การที่กลุ่มทุนจากกวางซีเป็นหัวหอกในโครงการนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นการต่อยอดความสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจที่มีอยู่แล้วให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกในมิติของเทคโนโลยี
เป็นการเชื่อมโยงที่สมเหตุสมผลมากครับ แล้วบทบาทที่ว่าสำคัญนักหนานี่มันคืออะไรครับ บทความบอกว่าศูนย์นี้ถูกเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญ และศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นน่ะ
อืม
ศูนย์นี้ไม่ใช่แค่โครงการระดับจังหวัดต่อจังหวัดนะคะ
ครับ
แต่มันคือหมุดหมายที่ใหญ่กว่านั้นมาก ในเอกสารระบุชัดเจนว่านี่คือเวทีความร่วมมือด้านการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ระดับชาติแห่งแรกระหว่างจีนและภูมิภาคอาเซียน
โอ้โห
คำว่าแห่งแรกกับระดับชาตินี่คือ keyword เลยค่ะ มันยกระดับโครงการนี้ขึ้นไปเป็นการนำร่องความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียนทั้งภูมิภาค โดยมีลาวเป็นเคสตัวอย่างแรก
พอใส่คำว่าแห่งแรกของอาเซียนเข้าไปนี้ความสำคัญมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของจีนกับลาวแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เป็นโมเดลต้นแบบที่ทั้งภูมิภาคกำลังจับตามองอยู่ แล้วมันมีเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันมายืนยันความสำคัญนี้อีกไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือส่วนที่แสดงให้เห็นว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่วางแผนมาอย่างดีมากๆเลย
ยังไงครับ
ในวันเดียวกับที่เปิดตัวศูนย์ที่เวียงจันทร์ช่วงกลางเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองหนานหนิง เมืองเอกของกวางซี ก็มีการจัดงานใหญ่คือ ประชุมโต๊ะกลมรัฐมนตรีปัญญาประดิษฐ์จีนอาเซียนปี สองพันยี่สิบห้า
เดี๋ยวนะครับ นี่คือเปิดตัวสองที่พร้อมกันเลยเหรอครับ ที่หนึ่งคือสถานที่จริงในเวียงจันทร์ อีกที่คือในเวทีประชุมระดับรัฐมนตรีที่หนานหนิง
ใช่เลยค่ะ มันคือการประกาศให้ทั้งภูมิภาคได้รับรู้พร้อมกันในเวทีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
โอ้โห
เหมือนกับว่าขณะที่กำลังตัดริบบิ้นที่เวียงจันทร์บนจอใหญ่ในห้องประชุมที่หนานหนิงก็กำลังถ่ายทอดสดให้รัฐมนตรีจากชาติต่างๆ ได้เห็นภาพเดียวกัน เป็นการส่งสารที่ทรงพลังมาก
ครับ
และยังไม่หมดแค่นั้น ในช่วงเวลาใกล้ ๆ กัน ในงานมหกรรมแสดงสินค้าจีนอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสอง ก็มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือด้าน เอ ไอ ในลาว ระหว่างกลุ่มการลงทุนกวางซี กับกระทรวงเทคโนโลยีของลาวโดยตรง
อืม
ทุกอย่างมันสอดประสานกันเป็นเนื้อเดียวหมดเลย
มันคือการปูพรมที่วางแผนมาอย่างแยบยลจริง ๆ ทั้งการสร้างศูนย์จริง การประกาศในเวทีระดับภูมิภาค และการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันหมดเลย
ค่ะ แล้วเรื่องจังหวะเวลากับฝั่งลาวเองล่ะครับ ผมเห็นข้อมูลว่าศูนย์เปิดเดือนกันยายน แล้วเดือนตุลาคมต่อมารัฐบาลลาวก็เปิดตัวโครงการปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติของตัวเองพอดีเลย อันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่มีทางเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันสะท้อนการประสานงานที่ใกล้ชิดมาก
ค่ะ
การที่ลาวประกาศแผน เอ ไอ แห่งชาติของตัวเองตามมาติดๆ มันเหมือนเป็นการตอบรับว่าเราพร้อมแล้ว และศูนย์ความร่วมมือจีนลาวแห่งนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญ เป็นเหมือนหัวจักรที่จะมาขับเคลื่อนโครงการระดับชาติของลาว ให้เดินหน้าไปได้จริง ๆ เป็นสถานการณ์ที่win-win ทั้งสองฝ่ายอย่างสมบูรณ์แบบเลย
ใช่เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่านี่คือโครงการที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงมากจริง ๆ ทีนี้พอรากฐานมันแข็งแกร่งขนาดนี้ ก็ยิ่งทำให้อยากรู้เลยว่า ตึกที่เขาสร้างขึ้นมามันใหญ่โตแค่ไหน วิสัยทัศน์ที่วางไว้คืออะไรครับ
ในแผนระยะสั้นที่จับต้องได้ง่าย คือการนำ เอ ไอ ไปประยุกต์ใช้กับเรื่องใกล้ตัวประชาชนอย่างเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ค่ะ
ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวอัจฉริยะหรือ Smart Tourism ค่ะ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับว่า การท่องเที่ยวอัจฉริยะในบริบทของลาวอย่างเช่น ที่หลวงพระบางมันจะหน้าตาเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพแอปพลิเคชันบนมือถือที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ที่สามารถแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยวในหลวงพระบางแบบส่วนตัวได้
อืม
โดยอิงจากข้อมูลความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวแบบ Real Time หรืออาจจะเป็นระบบบริหารจัดการนักท่องเที่ยวที่น้ำตกตาดกวางสี เพื่อไม่ให้คนเข้าไปแออัดจนเกินไป
อ๋อ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ หรือในเวียงจันทน์เองก็อาจจะเป็นระบบจัดการจราจรอัจฉริยะ เพื่อลดปัญหารถติด ทั้งหมดเนี้ยคือสิ่งที่ เอ ไอ ช่วยทำให้เกิดขึ้นได้จริง และยกระดับประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวได้มาก
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แต่ในบทความมันมีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจและเซอร์ไพรส์มากๆ
คะ
นั่นคือวิสัยทัศน์ระยะยาวในการสร้างระบบอุตสาหกรรมแบบ สาม ประสาน ซึ่งก็คือ เอ ไอ บวกพลังงานสะอาด บวกอลูมิเนียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ตรงนี้แหละครับที่ผมงง เอ ไอ กับพลังงานสะอาด กับอลูมิเนียม สาม อย่างนี้มันมาเจอกันได้ยังไง
นี่คือส่วนที่ดิฉันคิดว่าฉลาดที่สุดของแผนนี้เลยค่ะ
เหรอครับ
มันอาจจะดูไม่เกี่ยวกัน แต่จริง ๆ แล้วมันคือการวางยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมที่มองการไกลมาก เราต้องค่อยๆ แกะไปทีละส่วนนะคะ
ครับ
เริ่มจากพลังงานสะอาดก่อนเลย ลาวมีฉายาว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชีย
เพราะเขื่อนพลังงานน้ำเยอะใช่ไหมครับ บนแม่น้ำโขง
ถูกต้องค่ะ ศักยภาพด้านไฟฟ้าพลังน้ำของลาวมีมหาศาล และมันคือพลังงานสะอาด ทีนี้พักเรื่องนี้ไว้ก่อน มาดูที่อลูมิเนียมค่ะ อุตสาหกรรมการถลุงและผลิตอลูมิเนียมเนี่ยถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่กินไฟมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
อ๋อ
ต้นทุนค่าไฟฟ้าคือปัจจัยชี้เป็นชี้ตายของธุรกิจนี้เลย
อ๋อ ผมเริ่มเห็นภาพแล้ว ลาวมีสิ่งที่อุตสาหกรรมอลูมิเนียมต้องการมากที่สุด นั่นก็คือพลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาล
ใช่ค่ะ
แถมยังเป็นพลังงานสะอาดในราคาที่แข่งขันได้ด้วย
ถูกเพ่งเลยค่ะ มันคือการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบ ทีนี้ตัวสุดท้ายก็เข้ามามีบทบาท นั่นคือ เอ ไอ
ครับ
เอ ไอ จะถูกนำเข้ามาเป็นเหมือนสมองของระบบทั้งหมด มันจะช่วยบริหารจัดการเครือข่ายพลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ควบคุมกระบวนการผลิตในโรงถลุงอลูมิเนียมให้ได้คุณภาพคงที่ และลดของเสีย ไปจนถึงการคาดการณ์การบำรุงรักษาเครื่องจักร เพื่อไม่ให้การผลิตหยุดชะงัก
สุดยอดเลยครับ พอนำทั้ง สาม อย่างมารวมกัน มันเลยไม่ใช่แค่การเอาโรงงานมาตั้ง แต่เป็นการสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ที่ยั่งยืนและครบวงจรขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยอุตสาหกรรมหนักที่ต้องการพลังงานสูง แล้วใช้ เอ ไอ มาทำให้อุตสาหกรรมนั้นฉลาด และมีประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่ค่ะ และนี่คือโมเดลการพัฒนาที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของเราอย่างเต็มศักยภาพ แล้วผสานเข้ากับเทคโนโลยีของจีน เพื่อสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมา
อืม
ในเอกสารถึงกับใช้คำว่า เป้าหมายคือร่วมกันสร้างรูปแบบใหม่ของความร่วมมือจีนลาว และเพิ่มแรงกระตุ้นใหม่ให้กับการสร้างชุมชนจีนอาเซียนที่มีอนาคตร่วมกัน นี่คือการมองไปไกลกว่าแค่เรื่องของสองประเทศแล้ว แต่เป็นการวางโมเดลต้นแบบที่อาจจะนำไปปรับใช้กับประเทศอื่นในอาเซียนได้ในอนาคต
เป็นวิสัยทัศน์ที่ใหญ่และน่าทึ่งจริง ๆ ครับ พอฟังแบบนี้แล้วก็อยากจะรู้ถึงเสียงสะท้อนจากฝั่งลาวบ้าง ว่าเขารู้สึกยังไงกับแผนการใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ในบทความมีการอ้างอิงคำพูดของเจ้าหน้าที่จากกระทรวงเทคโนโลยีของลาวด้วย เขาพูดหลังจากเยี่ยมชมศูนย์ว่า เทคโนโลยี เอ ไอ ของจีนไม่เพียงแต่ก้าวหน้า แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การนำไปปฏิบัติและความร่วมมือ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ามีความมั่นใจอย่างเต็มที่ในความร่วมมือในอนาคต
คำพูดนี้มีนัยยะที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะคะ
ครับ
คำสำคัญที่เขาเลือกใช้คือ การนำไปปฏิบัติหรือ practical application และความร่วมมือหรือ cooperation มันสะท้อนว่าสิ่งที่ทำให้ฝ่ายลาวประทับใจและเชื่อมั่น ไม่ใช่แค่ความล้ำของเทคโนโลยีอย่างเดียว
แต่เป็นแนวทาง
แต่เป็นแนวทางที่เน้นการลงมือทำจริง จับต้องได้จริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษ และที่สำคัญคือการมาในรูปของ partner ไม่ใช่ผู้ขายกับผู้ซื้อ
จริงด้วยครับ มันให้ความรู้สึกของการเป็นเพื่อนร่วมทางที่ต้องการจะเติบโตไปด้วยกันมากกว่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศแบบนี้มันก็ไปสอดคล้องกับความรู้สึกของนางสาวเซี่ยซือที่เราพูดถึงในตอนแรกเลย เธอบอกว่าตอนพิธีเปิดศูนย์ เธอสัมผัสได้ถึงความคาดหวังอันแรงกล้าของทุกคนในงาน
อืม
ดูเหมือนว่าความรู้สึกจากฝั่งลาว ทั้งระดับเจ้าหน้าที่ไปจนถึงคนรุ่นใหม่ จะเป็นไปในทิศทางบวกและเต็มไปด้วยความหวังมากๆเลยนะครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าโครงการนี้เริ่มต้นได้อย่างสวยงามมากค่ะ เขาสามารถสร้างความรู้สึกร่วม และความคาดหวังเชิงบวกได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรก
ครับ
ทั้งในระดับนโยบายที่เห็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน และในระดับสังคมที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจและอยากเข้ามามีส่วนร่วม นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับโครงการความร่วมมือระยะยาว
แน่นอนเลย
เพราะการยอมรับจากคนในพื้นที่คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะตัดสินความสำเร็จเลยก็ว่าได้
เอาล่ะครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้ง ศูนย์ลาวที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ มันเป็นมากกว่าแค่ตึกสวยๆ ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย
ค่ะ
แต่มันคือศูนย์กลางเชิงยุทธศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของความร่วมมือจีนลาว และจีนอาเซียน เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาใกล้ชิดกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต และที่สำคัญที่สุด มันคือฐานรากของวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในการเชื่อมโยง เอ ไอ เข้ากับพลังงานและอุตสาหกรรม เพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศ
ถูกต้องค่ะ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงนโยบายระดับสูงเข้ากับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระดับรากหญ้าได้อย่างน่าทึ่งจริง
ซึ่งก็นำเรามาสู่ช่วงสุดท้ายของการคุยกันในวันนี้แล้วครับ
ๆ ค่ะ เอกสารที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเน้นไปที่เรื่องเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจ และความร่วมมือในเชิงบวก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่น่าขบคิดไว้ให้เราเหมือนกัน
อืม
คำถามนั้นก็คือ ในระยะยาวแล้ว ผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรมจะเป็นอย่างไร เมื่อเทคโนโลยีที่ทรงพลังอย่าง เอ ไอ ถูกนำเข้ามาปรับใช้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งในสังคม ผ่านความร่วมมือระดับรัฐในลักษณะนี้ มันจะสร้างโอกาสหรือความท้าทายใหม่ ๆ อะไรบ้าง ให้กับคนหนุ่มสาวชาวลาว คนที่กำลังยืนถ่ายรูปเช็คอินอย่างมีความสุขอยู่ที่ศูนย์แห่งนั้นในวันนี้ อนาคตของพวกเขาในอีก สิบ ปีข้างหน้า ภายใต้ระบบเศรษฐกิจและสังคมที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ และน่าติดตามอย่างยิ่งค่ะ